สวัสดีครับพบกับ Bikeley ตามรอยตามเรานะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บางแวก120นะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆทุกคนไปปั่นจักรยานทางเลียบคลองนะครับ คลองนี้นะครับมีชื่อว่าคลองบางเชือกหนังนะครับ ซึ่งคลองจะมีความยาวประมาณ 12 กิโลนะครับ เป็นทางเลียบคลองยาวๆเลยนะครับ แต่เส้นทางเลียบคลองเนี่ยมันจะไม่ถึง 12 กิโลนะฮะ เราจะมาดูที่จุดเริ่มต้นนะครับที่ซอยบางแวก120นะครับ จุดเริ่มต้นก็จะตรงนี้เลยนะครับ เราจะมาเริ่มต้นการปั่นจักรยานตรงนี้นะครับ ตรงที่จุดเริ่มต้นก็จะมีร้านขายของชำนะครับ สามารถซื้อเสบียงซื้อน้ำอะไรไปได้ก่อนนะครับ เริ่มเดินทางตามรอยตามเราไปด้วยกันนะครับ ตามเส้นทางก็จะเป็นทางปูนราบๆเรียบๆนะครับ แต่ว่ามันจะไม่มีรั้วเลย ก็ระวังกันนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวจะตกคลองไปซะก่อน ผมก็เคยเพิ่งมาปั่นครั้งแรกนะครับ ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันจะไปสุดที่ตรงไหนนะ เดี๋ยวรอดูปั่นไปเรื่อยๆแล้วกัน ว่าจะไปจบที่ตรงไหนนะครับ ตามเส้นทางมันก็จะมีเนินประมาณนี้นะฮะ เนินก็จะชันมาก เพราะความมั่นใจก็จูงดีกว่าฮะ เดี๋ยวจะตกไปก่อน
บรรยากาศดีครับทางเสียวๆหน่อย
เส้นทางก็จะเริ่มมุดแล้วนะฮะ จะมุดตามสะพานเนี่ย มุดใต้สะพานก็ระวังหัวนิดนึงนะฮะ อาจจะโดนชนได้นะครับ เส้นทางก็จะประมาณนี้ตลอดทางนะฮะ ก็จะมุดเยอะเลย ก็จะเป็นทริปแบบว่าปั่นจักรยานมุดใต้สะพานนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ตรงสะพานข้ามคลองนะครับ ตรงทางแยกไอ้ ถนนกาญจนาภิเษกนะครับ ทางก็จะแบบค่อนข้างธรรมชาติมากเลยครับ ก็จะเห็นพวกวิถีชาวบ้านนะครับ ก็จะมีแบบปลูกผักตกปลากันตามตลอดทางเลยนะครับ ว่าแล้วล่ะครับว่าแล้วเจออะไรเนี่ยเจ้าถิ่น สิ่งที่ปั่นอย่างเงี้ยจะต้องเจอเจ้าถิ่นแน่ๆ ทำยังไงครับถึงจะรอด ผมบอกเลยนะครับว่าถ้าจะเวลาเจอเจ้าถิ่นเนี่ย ลงจากรถนะครับ แล้วก็จูง หมามันจะไม่ยุ่งกับพวกเรานะ จูงไว้แล้วเราก็ไปอยู่หลังรถ มีอะไรเราก็ ทุ่มจักรยานใส่มาเลย <laughs> เห็นไหม ลงจากรถเนี่ย มันจะกลัวเรา ถ้าเราปั่นไปเนี่ย มันตามเราแน่นอน ที่สำคัญคือมองมันไว้ มองไว้ มองไว้ ถ้ามันถอยเมื่อไหร่แล้วก็รอดครับ ถ้ามันจะเห่าก็เรื่องปกติไม่ต้องกลัวฮะ ถอยไปเรื่อยๆจนถึงระยะที่มันปลอดภัยแล้วก็จูงต่อ สักพักก็ปั่นได้เลยครับ รอดแน่นอน
วันนี้อยู่สาย2นะฮะกำลังจะมุด ตรงสวนสาธารณะสาย2ฮะ เห็นเขาว่าจะไปถึงได้ทะลุถึงสาย3เลย จะตามไป ตอนนี้อยู่ตรงคลองบางเชือกหนังสาย2นะครับ ว่าจะดูว่ามันจะตัดไปถึงสาย3ได้ไหม ทางเรียบตลอดทางเลยฮะ ว้ายเจอเจ้าถิ่นนิดนึง
เส้นทางตั้งแต่สาย2นะครับ มันก็จะมีรั้วกั้นแล้วก็จะปลอดภัยหน่อยนะฮะก็จะสบายนิดนึง จะว่าไปทางรวมๆเนี่ยดีนะดี ก็จะมีมุดมุด เนินเนินชันชันนิดหน่อยอะฮะ มันก็เหมาะสมกับสายธรรมชาติครับ ปั่นชิวๆนะฮะ บอกทุกคนว่า ระวังหัวนะ โดนจนได้ ตัวเองยังโดนเลย
ถึงทางออกตรงสาย3แล้วครับ
ถนนน่าจะสุดแล้วจริงๆนะครับ ดูจากเส้นทางแล้ว
ฝนตกพอดีเลย น่าจะสุดทางแล้วนะเนี่ย ครับจากบางแวก120ก็มาถึงตรงสาย3เลียบคลองไปเรื่อยๆก็ประมาณ5กิโลพอดี ตรงไปหน่อยก็สนามหลวง2แล้ว รีบกลับก่อนนะครับฝนตก
ครับวันนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกับ Bikeley ตามรอยตามเรา คลิปหน้าเราจะไปที่ไหนก็ติดตามกันได้นะครับ สวัสดีครับ